กลับมาเบิ่งข่าวกันต่อค่ะ ยังบ่ทันได้ฮอดหน้าแล้งอย่างเต็มโตแต่ว่า
ข้อยน่ารักคือเก่า
<laughs> ไปก็บ่เป็นค่ะ แล้งเริ่มมาแล้วนะคะ
ครับ
โดยเฉพาะที่จังหวัดชัยภูมิค่ะ ปีนี้แล้งมาเร็ว บ่อน้ำบาดาลผลิตน้ำประปาของหมู่บ้านค่ะ เกิดอาการแห้งขอดนะคะ อยู่ที่อบต.หน้าฝายอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ เพิ่นกับนำชาวบ้านค่ะ พร้อมกับเจ้าหน้าที่อบจ.ชัยภูมิ มาขุดเจาะบ่อน้ำเพิ่มเติมนะคะ จากแต่เก่าลึก สิบหก เมตรกะขุดให้ลึกถึง เก้าสิบ เมตรค่ะ เพื่อที่สิเพิ่มปริมาณน้ำให้เพียงพอ และก็สูบมาจ่ายให้กับระบบประปาของหมู่บ้านค่ะ โอ้แห่งคักอีหลีนะคะ
อืมแห้งแค่เงี้ย
นี่คือบริเวณบ้านหนองหญ้าป่องตำบลหน้าฝายอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิค่ะก็มีชาวบ้านกว่า สิบ คนนะคะ ร่วมพลังกัน ร่วมกับพันตำรวจเอกสรวิทย์มาอินนายกอบต.หน้าฝาย เจ้าหน้าที่อบต.หน้าฝาย และก็เจ้าหน้าที่ชุดขุดเจาะบ่อบาดาลของอบจ.ชัยภูมิค่ะ เพิ่นนำเครื่องสูบน้ำบาดาลนะคะ ที่อยู่ภายในท่อน้ำบาดาลใส่สูบเนี่ยเอาขึ้นถังสูง
อืม
ไว้ถ้าแจกจ่ายเป็นน้ำประปาของบ้านหนองหญ้าป่องกว่า
ครับ
สองร้อยหกสิบ หลังคาเรือน ตอนนี้บ่มีน้ำบาดาลให้สูบแล้วนะคะเฮ็ดให้ชาวบ้านในหมู่บ้านเกือบ หนึ่งพัน คน ได้รับความเดือดร้อนแห้งค่ะ ผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองหญ้าป่องกับประสานนายกอบต.หน้าฝาย และก็ได้ประสานต่อไปยังนายกอบจ.ชัยภูมิ เพื่อขอรับการสนับสนุนรถขุดเจาะน้ำบาดาลของอบจ.มาซอยขุดเพิ่มความลึกของบ่อบาดาลค่ะ ซึ่งจากเก่าเนี่ยแค่ สิบหก เมตร ตอนนี้เพิ่มเป็น
ครับ
เก้าสิบ เมตร เพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องของการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภค ให้พี่น้องไทยบ้านได้มีน้ำสะอาดใช้ทุกฤดูกาลค่ะ
หลังขุดเจาะเสร็จนะครับนางสาวสุรีวรรณนาคาใสนายกอบจชัยภูมิได้มาเปิดนะครับเสื่อมท่อระบายน้ำแห่งใหม่เข้ากับถังสูบประปาหมู่บ้านพร้อมน้ำน้ำประปานะครับเติมลงไปนะครับฮอดกลางหมู่บ้านเติมน้ำลงในโอ่งขนาดใหญ่ให้กับบ้านเรือนต่างๆนะครับนอกเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนจากการขาดแคลนน้ำกินน้ำใช้นี่แหละนะครับซึ่งนายกอบจชัยภูมิบอกว่าการลงพื้นที่ตามอำเภอต่างๆบอกว่าปีนี้นี่โอ้แล้งมันมาเร็วเด้ว่าซั่นนอกจากนี้ยังได้สั่งนะครับเร่ง ส่งชุดเจาะน้ำบาดาลตามพื้นที่ชนบทห่างไกลแล้วนะครับยังมีการเร่งขยายคูคลองต่างๆให้กับผิวดินได้ใส่ซอยหลายขึ้นพร้อมนะครับซึ่งหากหมู่บ้านใดเดือดร้อนสามารถแจ้งผ่านอบต.ได้เด้อว่าซั่นว่าหรือแจ้งทางกองสร้างอบจชัยภูมิไปฟังเสียงของนายกอบจชัยภูมิเนี่ยครับผม
พี่น้องชาวบ้านหนองหญ้าปล้อง
ฝนทิ้งช่วงเร็ว แล้วก็ ในเรื่องของการจัดการในเรื่องของการทำคลองส่งน้ำอันนี้เรายังไม่ไม่ได้รับการพัฒนาที่ดีเท่าไหร่แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อบจ เราสามารถนะคะร่วมมือกันกับอปท ซึ่งวันนี้ก็ได้ประสานกับท่านนายกสรวิทย์มาอินนะคะอบตนาฝาย กับอบจเนี่ยก็ร่วมมือกันช่วยพี่น้องนะคะในเรื่องของบรรเทาภัยแล้ง โดยการนำเครื่องจักรมาขุดเจาะบ่อบาดาลนะคะเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้มีน้ำใช้นะคะในช่วงที่มันเกิด วิกฤตเรื่องน้ำนะคะ แล้วก็เรายังจะมีการประสานความร่วมมือกับอปท หลายๆแห่งนะคะที่ต้องการความช่วยเหลือจากอบจโดยเรามีทีมนะคะจาก กองช่างนะคะท่านผอ.นเรศ ก็ได้ทำการนำเครื่องจักรลง
นี่ก็ถือว่าเป็นการแก้ไขปัญหาภัยแล้งให้กับพี่น้องชาวจังหวัดชัยภูมิเนาะนะครับ
ค่ะ